เบิ่งความลำบากครับพี่น้องเอ้ย เขามาใส่เบ็ดอะ เดี๋ยวตัวรถมอไซค์เลยผมก็ได้ โอ้ แม่นางก็โอเคเลยครับผม โอ้ย เป็นยังไง รถติด <laughs> นักปลา พรานช้างนักปลาครับผม
โอ้ อยากกินนักปลาเลย
โอ้โห สภาพครับผม สิไปได้ปะเนี่ย
ยกข้างนั่นเลย
โอ้ ดันเลยปะ มันต้องดันเนาะ
ดันแหละเนี่ย ดันยก
ต้องลงร่องพุ่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ดันรถก่อน ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม มื้อนี้คือเก่าครับผม มื้อนี้อ้ายไหมลพบุรีก็บ่ได้ไปใส่คนล่าหนู ก็บ่ได้ไปล่าหนูนะครับผม สิมาล่าปลาครับผม ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนหน้าน้ำเบิ่งน้ำพี่น้อง ฝนตกมื้อสองมื้อติดกันครับผม หลังจากที่มาใส่มื้อนั้นใส่อยู่ปู๊นนะครับผม ตอนพักรถเฮาอยู่ต้นไม้พุ่นครับ พุ่นน่ะ มื้อนี้ครับ ผมสิว่าสิใส่ลำข้างทางไปนี่ จักสิเป็นจังได๋ เดี๋ยวลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่หมาน <laughs> รอพรานช้างครับ พรานช้างกำลังตามหลังมา ทีแรกว่าสิให้เพิ่นสิพาลูกไปหาหมอนะ พอดีว่ามีคนพาไปแทนแล้วก็เลยสิมาครับผม เอา สิเป็นจังได๋มื้อนี้เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวมาใส่เบ็ดรอไอ้ช้างกันนะครับเนาะ พรานช้างกันครับผม นี่ครับ มาหมายเก่ามื้อคืน คืนนั่นแหละครับผม แต่ว่าคนละฝั่งเนาะ นั่นอยู่ฝั่งพุ่น นี่อยู่ฝั่งพี้ เป็นจังได๋เดี๋ยวสิเบิ่งครับผม สิหมานบ่หมานเนาะ นี่ครับ น่าลุ้นอยู่ครับ นึ่งเสียงปลาดิ้นตุ๊บๆตับอยู่ น่าจะมีตัวอยู่ครับผม เอา หมานบ่หมานก็ต้องรอเบิ่งครับผม สิเป็นจังได๋ นี่นะครับผมพี่น้อง หลังแรกเฮาครับผม นี่ครับ เหยื่อเขียด นี่ครับ ผมก็สิใส่ไปนำนั่นก่อน ไปสุดแก่คูนั่นก็สิใส่ฝั่งมาหน่อยหนึ่ง มาหาฮอดรถเฮานี่ครับผม แล้วก็สิข้ามมาใส่พี้ครับผม นี่ สิใส่นำคูนี่ครับ ไปพู้น ไปฮอดต้นไม้พู้น ก็สิเลี้ยวไปทางพู้นครับ เอา เดี๋ยวเบิ่งกันสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ นี่ครับ ปึ๊บ ดึงขึ้นหน่อย อันนี้บ่แม่นคันเบ็ดผมนะครับเด้อ เก็บมา นี่ครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ มื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่ ตอนใส่บ่ค่อยถ่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นตอนยามเลยเนาะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมันค่ำละ อีกอย่างหนึ่งครับ มันสิยาวเกินไป แล้วคือคลิปลงมื้อนี้ไป อย่างยาวเลยครับผม 40 นาทีกว่า <laughs> จะตามไหนออกกันมีแต่หม่องเสียดาย อ่ะ ก็เลยลงไปเลยนะครับเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมของเอฟซีทุกท่านนะครับเด้อ เบิ่งแล้วก็ถืกใจแนวการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้อ้ายไหมลพบุรีกับทีมงานเด้อครับผม ให้ทีมงานผู้พันวัดนะครับเนาะ กับพรานช้าง พรานสารครับผม มื้อนี้มาสองคนครับ ผู้พันวัดทำงานเนาะ มาบ่ได้นะครับผม <laughs> รออ้ายช้างมาพุ้น เฮาสิใส่เบ็ดถ่าพี่ช้างครับผม นี่ครับ พรานช้างกำลังนำก้นมา นี่ครับผม สิมาแล้วมาลุ้นกันตอนยามครับผม บรรยากาศนี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม พอดีฟ้าเปิด ตับเสี่ยแปงเอ้ย ฟ้าเปิดแล้ว <laughs> ก็เลยมาเบิ่งครับ เสี่ยงเบิ่ง สิเป็นไงครับ ผมน้ำเต็มไปหมดเลยครับผม น้ำหลายกว่ามื้อนั้นครับ นี่ ไปครับผม ลุ้นกัน ใส่เบ็ดกันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามครับ ผมเพื่อนๆ <laughs> เอฟซีท่านครับผม ก็เป็นอันว่าเฮาใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงครึ่งครับผม เดี๋ยวเฮาสิเลาะกลับคืนไปนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิมีตัวกินแหน่บ่ ก็ฟังเสียงสวบก็มีครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครับ นี่ครับเนาะ มันขึ้นครับนี่ เห็นปะ เนี่ย ไฟผมส่องไปครับผม นะ ก็มีซุบ มีฮุบมีนั่นอยู่ครับ ย่านแต่ฝนตกคำเดียวครับ ครับ เหยื่อเขียดเฮา ต้มแต้มต้มแต้มนี่ครับผม ไปพี่น้องบัดนี้ เพื่อเป็นการเสียเฮาย่างกลับไปครับ เฮาบ่รอนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาตอน 6 โมงครึ่งครับผม อันนี้เอาแล้วครับผม ผมมายืนเบิ่งเห็นมันกำลังขึ้นกินพอดีครับ สวยครับนี่ เอาแล้วครับผม หลังแรกเฮา แหกหมานเลย ติดเลย เอา เดี๋ยวทักซ้ำ นุ่มนำ นุ่มนำ พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยแหน่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง ตัวใหญ่คัก เห็นไหมครับนี่ โอ้ย กินข้าวแล้วครับ กินกับข้าวแลงอิ่มหมด โอ้โห จะฝนกะรินพี่น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตปลดปลาครับ ปลาค่อใหญ่ ทางนี้ยังบ่กินครับผม ซื่อๆอยู่นะครับ ได้ปลาค่อน้อย ติดปลาค่อน้อยก็หลุดซ้ำมาสองตัว เอ้า โอ้ มีบ่ น่าสิมีครับนี่ นี่ครับผม เอา เบิ่งหลังนี่สิหลุดอีกบ่ <laughs> มีแต่ปลาค่อน้อยนี่พี่น้อง ตัวใหญ่ไปใส่เบิด นี่ครับ นู่นน่ะ เรียบร้อยครับ ตัวแรกแหกหมานของมื้อนี้ <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวเลาะต่อ ให้เก็บปลากันครับ เอาครับผม บัดนี้พรานช้างก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วครับเด้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
รถติด
รถติดว่าซั่น กว่าสิมาฮอดผมนะ เฮ้ย หาไม้หีบปิ้งปลาซั่นพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดมื้อนี้ โอ้ย จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อ เบิ่งกันแยงกันเด้อมื้อนี้ ได้ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่ง สิเฮ็ดกินกับข้าวแซ่บ จะได้กินบ่นี่ นี่ครับผม ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวคอหล่อนี่พี่น้อง เบ็ด 80 หลังอะ ยามกลับมาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งรอบนี้ รอบ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เบิ่งว่าสิมีโตบ่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน เอาเฮ็ดย่างนี่แล้วบ่ ให้สองอันบ่
อันนี้เด้
ปลาค่อเสียบด้วยมันมั้ง
กบด้วย
โอ้ นั่นสิย่างกบน้อย โอ้ ไอ้ที่คือมีตุนเสบียงตัวนั้น แต่ว่าไงบ่ กบน้อย ใส่เบ็ดได้กินกบแล้วครับผม เพื่อนๆ นะ จับมาเมื่อคืน เออ มันบ่น้อยแล้วนี่ ทุบหัวผิด มา นี่ก็สิย่างปลาค่อน้อยครับ กินข้าวคนละคำสองคำก็พอตัว นี่ครับ ไฟเฮาก่อไว้นี่ ฝนตกนะครับ เปียกแล้วยางรถมานำครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยวรอชมรอกินครับ เบ็ดเฮาสิเป็นไงก็รอเบิ่งครับ น้ำมันทะเลครับ นี่ครับ โอ้ย เนื้อกินเนาะ แลงสองคนครับผม
มีส่ำนี้
ในส่ำนี้นะครับ มื้อนี้ปลายามกลับ ไอ้ยามเลาะเบ็ดกลับมาได้ตัวเดียวนี่ครับผม นี่ไอ้ช้างนี่มีกบ มีกบอยู่สองตัวครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> เสี่ยแปงเอ้ย เสี่ยแปงมาเด้อ <laughs> เสี่ยแปงพายแล้วครับผม จับเขียดพร้อม <laughs> อิ่มอร่อยที่เท่าครับนี่
อิ่ม
ยังได้ย่างเขียดอยู่ <laughs> ฝนมันตกพี่น้องเอ้ย ฟังจังว่าล่ะ ปลามันสิบ่ค่อยห่าว นี่ครับ โอ้ สุกแล้วมั้งครับ พรานช้างหิวข้าวว่าซั่นว่า นายสุกเนาะ เอาลมควัน ปลาเนี่ยเนาะ น้ำเซาหยดแล้วก็แห้งแล้วแม่นบ่ เอาเฮ็ดลองมึงดู นี่ครับ โอ้ย นี่ โอ้ ปลาเขาเรียกปลาลมควัน
ปลาลมควันจังซี่นะ หอมกุยเลย เนี่ย
เอานี่ครับ กินไปเลยครับ รอกบสุกกันครับนี่ สุดยอดแล้วพี่น้อง อาหารบ้านเรา บ้านๆ ครับ ข้าวเหนียวพร้อม
ข้าวเหนียว
คนละห่อสองห่อ
ทาเกลือจี่พร้อมนี่นี่ บ่ได้ปลาตัวหนึ่งนี่
ผมพี่น้อง ได้เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ เราจะมายามเบ็ดกัน นี่กะปูครับผม เพื่อนเห็นไหม ปูครับ ไป เลยบ่ได้จะว่ากันเด้อพี่น้องนะ รู้สึกว่ามื้อนี้ปลาจะบ่ค่อยกินเบ็ดครับผม ย่างมาหลาย ฟ้าวไปหลายหลังแล้วครับผม หลังใดถืกสิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง เพื่อนๆ เอฟซีท่านครับ ไป เป็นหมู่กัน ยามเบ็ดกัน พรานช้างไปทางพุ้นละ พู้นเห็นไฟแวบๆ อยู่ครับ <laughs> แต่กัน ว่าซั่นบ่รวมกันเบิ่งว่า ผัวสิได้จักโตซั่นว่า <laughs> เอา เบิ่งนำกันครับผม บ่เป็นการเสียเวลา โอ้ หลายอย่างครับ ยามเบ็ด โอ้ นี่ก็เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขียดโตใหญ่ซื่อๆ นี่ครับ อู้ย ตาย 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 <laughs> ปลาฮุบปุ๊บปุ๊บนี่ปลาเนี่ยครับ แต่มันบ่เข้ามา เงือดหลาย ไป ไปครับพี่น้อง ผมเห็นคันติงๆ โอ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้หลุด คือยังหลุดไป ซ้ำตัวหลุดไป อู้น่ะ บ่ธรรมดาเลยครับผม ให้ รุนแรงขนาดนะ พู้นนะ พี่น้องเอ้ย อ้วนขวนเนี่ย นี่ ปลาค่อใหญ่ไปใส่เบิด ใส่โลครับผม โอ้ย อนาคต อนาคตสิเป็นโลครับผม <laughs> แต่ว่าเสร็จก่อน ไปครับผมพี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลากันครับผม เบิ่งหลังนี่ จักมันยังกินนะบัดนี้ครับ พู้นน่ะ เอาจนหลังโก่งครับ คันโก่งเลยครับผม พู้นน่ะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ ขออนุญาตเบิ่งก่อนนะพี่น้องนะ ตกน้ำสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้ครับผม แถวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องนะ บ่มีหยังซ้ำครับผม ดึงไปซื่อ หลุดไปครับผม ใส่เหยื่อไว้แล้ว ไปต่อครับผม เฮา ทางหน้ามันครับผม ทางได้ถืกพุ้นเด้อ สิถ่ายเบิ่งพี่น้องครับ ผมพี่น้อง หลังนี้เอาแล้วครับผม นี่ครับผม เอาแล้ว เรียบร้อยครับผม ใส่ง่ายครับผม พี่ จะว่ามีฮอยมากัดเนาะ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สวยงามทีเดียว นี่ครับผม อ้าปากเลย เอ้ย มันยังกัดมันนะพี่น้อง นี่ครับ ฮอยกัดมันครับพี่น้อง นี่ คือยังกัดตั้งเดียว เดี๋ยวได้ผมเบิ่งก่อน ฮอยกัดมันพี่น้อง ไป เก็บปลาครับผม ติดตามกันต่อไปครับ มาฝั่งนี้ ฟ้าวมาหลายหลังครับ มีเบ็ดอยู่ 10 กว่าหลัง มาเบิ่งครับ โอ้โห มันหยังนะพี่น้องครับ แม่งนี่ เอา ที่เบ็ดเฮาบ่ล่ะเพื่อน พี่น้องเบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ติดกองหญ้ายับอยู่ สวรรค์บ้านนาอะไรแบบเนี้ย โอ้โห โอ้โห ติดหญ้า นี่ครับผม พวกเราเห็นปะ อึ๊บ โอ้ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ โอ้โห เห็นบ่ โอ้ย โอ้ คันเบ็ดหักซ้ำ นี่ครับ ขอตาครับ เห็นไหมพี่น้อง เบ็ดเฮาสิเน้นขอตาครับ นี่ครับ เห็นบ่ ไปครับพี่น้อง ไปเก็บปลาครับผม ติดตามเราต่อไปครับ ข้างหน้าพู้น โอ้ ฝั่งตรงข้ามกันนี่ครับผม มาเลี้ยงแล้วครับผมบัดนี้ เป็นงานครับผมนี่ นี่ครับ จั่งซี้นี่แม่ เออเนาะ ใส่เบ็ด ครับผม โอ้โห ปลาค่อเฮา โอ้โห เอาแล้วครับผม โดด โดด สุดยอดครับผมเนี่ย โอ้ ติดใส่ล่ะ เบ็ดเฮา ป๊อด เข้าเลิกเลยครับ กินฮอดกกลิ้นครับ กินคักกินแน่บัดนี้ ตัวงามครับ ปลาทางนี้สิอ้วนดีครับ นี่ครับผม อ่ะ เขาจะเก็บปลาครับผม เดี๋ยวติดตามหลังต่อไปครับ ทางหน้าพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันต่อ อีกหลายหลังอยู่ ผมว่ามาสรุปผลงานรอบแรกกันครับผม <laughs> นี่ปูมาตัวหนึ่งครับเนี่ย สิกี้เลยครับเนี่ย ปูนี่ กี้ก่อนเลย อันดับแรก หนึ่งตัว โอ้ สิตายของตัวนี้ สองตัวครับผม ตัวที่สอง จักอิหยังกัดมันครับ มันฮอยกัดมัน ฮอยกัดแท้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ กลับไปบ่ทันมีแนวเอาไปกินอีก อ้าว สองตัว โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห สามตัวครับผม นี่ สามตัวครับ นี่ ตัวงาม นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ สามตัว ตัวที่สามงามครับผม นี่ สามตัว มีอีกบ่ โอ้โห สี่ตัวตัวนี้ครับผม นี่ สี่ตัวครับผม นี่ ตัวน้อยตัวหนึ่ง เผากินเลยตัวน้อย ทั้งหมดได้สี่ตัวครับผม ตัวนี้ตาย จะใส่ถุงไว้นะครับ นี่ครับ ได้สี่ตัวครับ รอบแรก ไอ้พรานช้างได้สามตัว ว่าซั่นว่า เอา เฮาชนะเด้ เฮาได้สี่ตัวพี่น้อย <laughs> เอาครับผม ตามรับชมรอบต่อไปครับผม ครับผมพี่น้อง สิไปยามเบ็ดรอบสอง กำลังตัดสินใจกันว่าสิปล่อยต่อรอบสาม เพื่อสิเก็บกลับบ้านนะครับเนาะ
บรรยากาศ
บรรยากาศมันเงียบครับผม แล้วก็พรานช้าง มื้อนี้ บ่คือมื้อนั้นเนาะ
มันไปบ่ได้ รถมันติด รถติดหล่ม เดี๋ยวสิว่ารถบ่ติดแล้วไป บ่ติด
รถติดหล่ม คือเก่าอยู่ เก่าอยู่ครับ เบ็ดก็ได้ คือเก่านะครับ คือตัดสินใจได้ง่ายอยู่แล้วครับ เป็นทรงนี่ <laughs> ยังได้กลับเบ็ดกลับเลยครับ ตอนนี้ 5 ทุ่มเนาะ เฮ้ย เที่ยงคืนนี่หว่า ครับผมพี่น้อง เอาแล้วครับนี่ หลังนี่ โอ้โห นี่ครับ ผมเก็บกลับเลย เบ็ดกลับเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าปลาไม่ค่อยกินครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ ตัวที่สองของคืนนี้ ครับผม เดี๋ยวลุ้นต่อ ผลงานรอบสองครับผมพี่น้อง อันนี้รอบแรกของพี่ช้างนะครับเด้อนี่ ปลาหมอ ปลาเข็งนะ ปื๊ด พี่ครับ ตัวใหญ่
ย่างเกลือเด้อ
ครับผม แต่ว่า โอ้โห นี่ครับ ปลาใส่งามอยู่ครับผม นี่ โอ้ย เดี๋ยวนี่รอบแรกครับผม มาเบิ่งรอบสองครับบัดนี้ ของใหญ่อีกครับพี่น้อง เอ้ย
ปุ๊กได้ปลาไหลตัวหนึ่ง
ป๊าด อิหยังนี่ มันหยังนี่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ปลาไหลใหญ่ครับผม
กินใหม่ๆ ตอนขากลับ บ่ทันอด
ใส่เบ็ดได้ปลาไหลนี่ เอ้า เบ็ดปลาค่อปลาไหลอยู่ครับเนี่ย แสดงมันกินเลิกเติบ มันดูดเขาเลิกปลาตัวใหญ่
ตัด
ตึ๊บ เบื่อ อ่ะ
บ่ตัดเอาบ่อยู่
อ่ะ เก็บไว้หนึ่งตัว รอบสอง ปลาค่องามครับ หอยทิด เดี๋ยวสิให้เบิ่งของผมเด้อ รอบสอง เอาใส่พี่ สไตล์ สองตัว ปลาไหลตัวหนึ่งละ สองตัว โอ้ ปลาตัวดีนั่นตัวนี้ครับ
เพิ่นลุยปลา
พุ่นน่ะ สามตัว โอ้โหครับ โอ้โห สี่ตัว โอ้ ปลาตัวงาม ห้าตัวครับ โอ้โห หกน้อย เจ็ดตัว อุ้ย อุ้ย เจ็ดตัว
พอได้อยู่
โอ้ย แปดตัวด้วย นี่ครับผม
ตลักปัก
โอ้ ของช้างได้คักครับ ของพรานไหมบ่ได้มื้อนี้ <laughs> สู้พรานช้างบ่ได้ครับผม เก็บกลับแล้วผมว่า นี่ รอบสองผมได้สองตัวครับผมนี่ แต่เบ็ดยังบ่เบิดอะ แต่ว่าเบิ่งมาแล้วบ่ถืกเนาะ
ก็เลย
ครับ เก็บกลับเลยครับนี่ ผมเก็บแล้วนะ มื้อนี้มีภารกิจอีก
จักทุ่มมื้อนี้
เที่ยงคืนกว่านะครับ พยายามรอบมันก็ได้
ยามแล้ว ไปเลาะมานี่ก็กลับบ้านเท่านั้น
โอ้ เสียงหยังไอ้ทิศ
เบ็ดอยู่เท่านี้
เบ็ดเฮาอยู่นี่เด้อ เบ็ดเฮาอยู่ป่านี่ หุ้ย อุ้ย แม่นแล้วไอ้ทิศ
โอ้โห เบ็ดเกาะ
โอ้โห เบ็ดหยัง
มาจากไหนวะเนี่ย
เบ็ดเอาทิพย์ อุ้ย
เดี๋ยวหลุด
โอ้โห แม่น อุ้ย ที่ฟูดไป โอ้โห เห็นน่ะ ดึงจนโก่งพี่น้องเอ้ย ใส่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ ว้าว
ใส่งามอยู่
งามเลยทีเดียว
แขนเลย
ฮะ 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 อุ้ย ติดคอแขน ออกได้ปะ โอ้โห เฮ้ยล่ะ
หักติดเนี่ย ไอ้เบ็ดหักติดเสียบไปนี่
โอ้โห ติดตาครับผม
อยู่ปะ
อยู่แล้วติดตา อุ้ย ว่าไปแล้วมันคือบ่แจ้ง บ่ได้เปิดไฟ ยืนเฝ้าอยู่ฮะ
กำลัง
เออเหอ พี่น้องเห็นบ่ เบ็ดแต่งเฮาติดตา กำลังเตรียมของกลับบ้านพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพีย
มาทีแรกบ่กิน
สร้างเอาของขึ้นรถเบิดแล้วเด้อเนี่ย พอดีแล้วได้โลนึงแล้วผมอะ <laughs> ให้แม่แล้วเนี่ย มันบ่ ให้แม่อยู่โลนึงเนี่ย
แล้วไอ้ตรงที่ดึงใหม่นี่มันเด้อ
เออ ดึงใหม่
เพราะมันหุบอยู่แถวนี้ ต้องดึงเป็นหย่อมเป็นหย่อมเลย แต่มันดึงยากกว่า
โอ้ ตัวงามอยู่ว่ะ เอาปิดท้ายก่อนกลับบ้านครับเนี่ย ว้า เบ็ดแต่เฮาเกาะตาให้เขา นี่ครับ
ตรงไหน ตรงนี้บ่
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ตรงยางรัดนี่บ่
เออ ตรงยางรัดนั่นแหละ เอา ส่งท้ายกลับบ้าน สู้ไอ้ช้างบ่ได้มื้อนี้ พรานช้างมันบ่ได้ปลดเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง ปลดก่อนพี่น้องเอ้ย กลับบ้าน คลิปนี้จบส่ำนี้นะครับเด้อ กลับบ้านแล้วเนี่ย แม่นบ่ไอ้ทิศ
ทำใจเลยติ
ทำใจเลยมื้อนี้ ซ้ำใจ
เหลือผมผู้เดียว
เหลือไอ้ช้างผู้เดียวครับ ไอ้ช้างหมานมื้อนี้ นี่ครับ เก็บไปกลับบ้าน นี่สภาพรถเฮากลับบ้านครับผม ปลดปลากันมานี่ กลับบ้าน นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ลากันเลยพี่ช้างครับ คือกินละ มื้อเช้าบ่ได้มานำเด้
มาผู้เดียวเลย รอมื้อเช้า
รอเช้า
ได้พอสองโตบ่แค่นั้น
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ